ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูนะครับว่า ก็ตามที่ผมกล่าวไปนะครับ เห็นไหมว่าแต้มมัน แต้มผมเด้งขึ้นมาห้าร้อยแต้ม เมื่อวานผมมีหนึ่งพันหนึ่งร้อยใช่ไหม ตอนนี้ผมมีหนึ่งพันหกแล้ว มันเด้งขึ้นมานะครับ แล้วช่วงนะครับ บางครั้งก็เด้งหนึ่งร้อยสองร้อยแต้มนะครับ แต่ ครั้งนี้ผมได้ มันเด้งขึ้นห้าร้อยแต้มก็รวมเป็น หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแต้มนะครับ มันยังไม่ครบเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ถึงหมื่นแต้มเลยนะครับ นี่ผมจะเอาหนึ่งพันบาทนะครับ พอผมแลกหนึ่งพันบาทแล้ว ผมจะมาแจก กิจกรรมแจกบัตรทรูมันนี่นะครับ ว่าจะได้ ว่าจะมีกี่รางวัลก็ รอติดตามดูนะครับ ว่าผมแจกแน่นอนนะครับ นี่ ส่วนใครที่ถามมาว่าทำไมมันถึงได้อะ ผมเอาลิงก์ตัวนี้ไง ผมก็ลิงก์แล้วไปวาง นี่ เอาไปวางในไหน ก่อนที่ผมจะเอามาให้ท่านผู้ชมโหลด ผมก็เอาไป เอาลิงก์อะไปทำอะไรเรียกไปแฮก โกงก่อนนะครับ ให้แต้มมันเด้งครับ หนึ่งวันจะเด้งขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อยแต้มนะครับ นี่ก็มาโหลดได้แต่ผมไม่โหลดนะครับ เพราะ ของใครไม่เด้งเยอะก็มาโหลด แต่ของผมเด้งขึ้นห้าร้อยผมก็ไม่มาโหลด ผมก็รอมันเด้งขึ้นมานะครับเนี่ย เวอร์ชันเหมือนเดิมปัจจุบัน แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูว่ามันเด้งขึ้นมากี่ร้อยครับ แต่วันนี้ผมขอลาไปก่อน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง ใครที่ก็ลบอันเก่า ลบข้อมูลอันเก่า สมัครอีเมลใหม่ แล้วก็ โหลดตัวนี้ไปที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิป ก็โหลดไปก็ไปสมัครใหม่ทุกอย่าง แล้วก็รอนะครับ รอทุกวันทุกวันว่าเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ